สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะจ้ามื้อนี้มาพ้อกับลำไยอีกเช่นเคยค่ะทุกคน มื้อนี้นะคะ อยู่ป่าบักถั่วค่ะ อยู่สวนบักถั่วนะคะอ้ายชายกำลังเก็บบักถั่วอยู่นะคะ ทุกคนนี่ค่ะ มามาเก็บบักถั่วนำกันค่ะ
มันแตก
โอ้ยฝนก็ตกค่ะทุกคนนี่เฮาปลูกบักถั่วอยู่ไร่นานะคะ ทุกคนฝนก็ตกมันอ้ายชายอ้ายชายอ้ายชายได้หลายแล้วบ่คือกำใหญ่ล่ะ
มันไหนยังไม่โตไม่ต้องเอาเลย
เออโอ้ฝนตกทุกคนอ้ายมาเอาหม้องนี้นะ
เออ กำลังไหลเลย
นี่ค่ะ
เป็นสเต็ป
โอ้ยเก็บบักถั่วตากฝน
คิดผู้ใดเด่น
<laughs> เก็บบักถั่วตากฝนทุกคน
เอ้าบ่ได้ขวย
ฝนก็ตกรินพอดี หม้องน้ำน่ะเอาบ่ได้
มันนกมา พอแล้วเดี๋ยวไปเอาบักแตงก่อน
นี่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 เอานะคันข้อยจ้องได้ข้อยเอาแล้วเอามานี่อาศัยอาศัยได้เออทุกคนนี่ค่ะถั่วสดๆนะคะจ้ะ
จะไปบักเดี๋ยวไปเอาบักแตง
โอ้ยถือบ่ได้ถือบ่ได้ถือบ่ได้ เก็บอีกเก็บอีก
เอาแล้ว
นี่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 เห็นบ่นี่
ไปแล้วไปเอาบักแตงฝนตกจะไปเอายานางมาท่าน
นี่หม้องนี้นำ
มันเพียขึ้นนั่นนี่
นี่สองอันนี้เด้เอาบ่ได้ฝนก็ตกทุกคนนี่ค่ะออกมาส่องเบิ่งทุ่งนาอืมอืม
นั่นเพียขึ้น
เดี๋ยวสิไปเอาบักหุ่งต้นนั้นบักหุ่งไปตำใส่ผักเกษตร
งาม ว้ายมันมีคนงามเป็นสาย
นั่นเห็นบ่หั้นเหี่ยวตรงเตงอยู่ค่ะ
ใช่
น่ะ
มีเพียกินไม่ได้
เออ เอา
ยังว่ามันมีเพีย
อืม โอ้ ฝนตกทุกคน
เป็นแป้งกันมาแป้ง
โอ้ฝนตกจ้ะโอเคเนาะค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็นำมาฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมติดตามเป็นกำลังใจให้ลำไยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย